สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมีกิจกรรม ให้เด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์กัน เวลาเด็กๆจะเป่าลูกโป่ง เด็กๆก็ต้องใช้แรงตัวเองในการเป่าหรือมีเครื่องมือในการสูบลมใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณติ๋มจะมีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ลูกโป่งพองโตได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะคะ ขวดน้ำลูกโป่งนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชู กรวย แล้วก็ช้อน ก็จะเอาน้ำส้มสายชูนะคะ เทลงไปในขวดนี้ เด็กๆกะประมาณเอานะคะ สักประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของขวดนะคะไปเราจะใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปในลูกโป่งอันนี้นะคะ แล้วเราจะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาประมาณเด็กๆค่อยๆใส่นะคะ กะประมาณว่าหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆนี้ก็พอนะคะ อพอใส่ลงไปแล้ว เราก็ค่อยจับปากของปลายลูกโป่งปิดไปที่ขวดนี้นะคะอ้าวเด็กๆพร้อมจะดูหรือยังคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็จับโอ้ดูสิคะ เกิดอะไรขึ้นคะไหนเราเป่าลูกโป่งได้โดยไม่ต้องใช้ลมของตัวเองเลย นี่คือการทำปฏิกิริยาของตัวเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูนะคะทำให้มันเกิดแรงดันเป็นแก๊สขึ้นไปเข้าไปในลูกโป่งอ่าก็ทำให้ลูกโป่งพองโตแบบนี้นะคะ นี่ถ้าเราต้องการจะใส่ให้ลูกโป่งใหญ่กว่านี้เราก็ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปให้เยอะหน่อยนะคะ เด็กๆลองไปทำดูสิคะว่า เด็กๆคนไหนจะทำลูกโป่งได้ใบใหญ่กว่ากัน นี่ก็คือกิจกรรมที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆได้ทดลองทำโดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในครัวนะคะนี้คุณครูและคณะคุณครูโรงเรียนอนุบาลจันเจ้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ